วันอาทิตย์นะขอพรพระราหูอย่างไร เวลาเห็นพระราหูให้รู้เลยว่าพระราหูเนี่ยนะ จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงของเรานะ เราอาจจะเคยเห็นนะพระราหูนะ อมพระอาทิตย์แต่เรารู้หรือไม่ว่าคนที่รู้เคล็ดลับเนี่ยเมื่อขอพรพระราหูแล้วพระราหูจะกลับมาหนุนดวงเสริมดวงของคนเกิดวันอาทิตย์สูงสุดอย่างไรเริ่มแรกนะขอพรพระราหู ให้ ทุกครั้งที่เรานึกถึงท่านเนี่ยนะพลังของท่านเนี่ยเข้ามาเสริมเรื่องของการเงินการทองของเราแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นน่ะ มีชีวิตอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วไม่ใช่ว่าแค่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ การมีตำแหน่งการมีชื่อเสียงการมีเกียรติศักดิ์ศรีใดๆก็แล้วแต่มักจะนำพาคนเกิดวันอาทิตย์ประสบความสำเร็จทางด้านของธุรกิจการเงินด้วยดังนั้นเวลาขอท่านเนี่ยขอให้สิ่งที่มันเป็นคุณสมบัติติดตัวคือความโดดเด่นของเราอ่ะให้มันสร้างงานสร้างเงินได้ไม่ใช่ว่าแค่คนรู้จักอย่างเดียวแต่ว่ารู้จักแล้วนิยมชมชอบอยากจะมาอุดหนุน อยากจะมาเป็นคู่ครองแล้วก็จับมือกันไปให้ชีวิตประสบความสำเร็จสูงสุดดังนั้น ขอให้ความสำเร็จนั้นน่ะมันมาจากชื่อเสียงไม่พอนะ และให้ความสำเร็จนั้นน่ะมันมาจากการที่เรามีคู่ที่ดีพูดง่ายๆขอคู่ท่านแหละขอคู่ที่จะทำให้เสริมดวงกันสูงสุดแล้วทันทีนะที่เราอ่ะ ขอพรท่านแล้วเราเจอคู่ที่เสริมดวงนะจะเป็นจุดเริ่ม ที่ทำให้เรามีคู่ครองที่จับมือกันไปแล้วก็สนับสนุนกันนะจนเราอ่ะไปได้สูงมากกว่าที่เราจินตนาการถึง แม้บางครั้งเนี่ยเราอ่ะ จะ ใจร้อนนะ เราอ่ะก็อาจจะมีคนที่คอยระวังหลังให้เวลาขอพรพระราหูให้ได้คู่ให้ความสำเร็จแล้วเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูเรื่องของความสุขความสัมพันธ์ของตัวเรากับคนรอบข้างในฐานะเพื่อนพี่น้องนะคนร่วมงานด้วยเวลาขอพรพระราหูนะขอพรข้อหนึ่งนะ ที่ให้คำพูดคำจาเราครองจิตใจของคนที่รับฟังโดยธรรมชาติของคนเกิดวันอาทิตย์แล้วนั้นน่ะวาจาเนี่ยนะเป็นวาจาสิทธิ์เป็นวาจามีอำนาจเป็นวาจาที่สะกดจิตสะกดใจคนได้แต่หลายต่อหลายครั้งคนก็กลัวในคำพูดเราว่าเราจะ พูดอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะโกรธเดี๋ยว เขาเรียกนะเวลาทำอะไรเนี่ยคำพูดเราก็ต้องระวังการเชื่อเฉือนใจคนอื่นดังนั้นเนี่ยเวลาขอพรพระราหูนะขอพรท่านว่าให้คำพูดเราเนี่ยเป็นที่รักของคนเวลาที่คนเนี่ยนะ ได้พรเรื่องของคำพูดแม้กระทั่งบางครั้งคำพูดที่แสดงอำนาจแต่มันก็เจือปนไปด้วยความอบอุ่นความมีบารมีทำให้คนเนี่ยที่สดับรับฟังเขาพร้อมที่จะทำตามแล้วไอ้จุดที่คนเนี่ยเขาพร้อมที่จะทำตามคำพูดคำจาของคนเกิดวันอาทิตย์นะนั่นคือจุดเริ่มของการสร้างความยิ่งใหญ่ต่อเนื่องไม่รู้จักจบสิ้นคนเกิดวันอาทิตย์นะมักจะมีคนที่มาแอบรักแอบชอบอยู่บ่อยๆและมักจะมีคนน่ะที่ เข้ามาหานะก็ขอพรพระราหูเช่นเดียวกันนะเวลาที่เราเจออะไรอย่างนั้นเนี่ย ขอให้เราเนี่ยนะขอพรท่านนะให้ท่านเปิดใจให้คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมกับความสัมพันธ์หลายต่อหลายครั้งเลยคนเกิดวันอาทิตย์บางทีมีแฟนอยู่แล้วแต่คนอื่นน่ะเข้ามาหาเราเพียงเพราะว่าอยากจะ ได้ความรักจากเราแต่เราอ่ะให้เปิดมุมมองเขาให้เขาเนี่ยรู้ว่าบางทีการเป็นเพื่อนพี่น้องกันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันก็เป็นความเหมาะสมในบางสภาวะแล้วก็แปลเปลี่ยนเอาความมีเสน่ห์ของเรานั่นแหละให้มันเป็นเรื่องของการงานการเงินดังนั้นเมื่อคนวันอาทิตย์อธิษฐานจิตถูกจุดแบบนี้นะก็จะทำให้ได้รับความสำเร็จตามแผนตัวเองไว้สูงสุดทุกคนรักแล้วก็เชื่อฟังของตัวเองหมดดังนั้นเวลาที่เรามีโอกาสเช่นอาจารย์เปิดโอกาสให้คนวันอาทิตย์นะส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนขอพรพระราหูอาจารย์จะไม่ฐานจิตต่อหน้าพระราหูจะจุดเทียนต่อหน้าองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและจะเป็นจุดที่ทำให้ อาจารย์สามารถขานชื่อเราต่อหน้าองค์เทพเพื่อท่านได้ประทานพรได้ถูกจุดได้ถูกคนเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มและพลังที่คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองและได้รับพรจากพระราหูสูงสุดขอให้จำสิ่งนี้ไว้ให้ดีและรอโอกาสนะ